สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่องตั้มคอนสวรรค์นะครับผมครับกับเรื่องราวดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้เพื่อเสริมรายได้ของเรานะครับ วันนี้ก็จะมาทำการขยายพันธุ์เจ้าต้นเงินไหลมาด่างชมพูนะครับ Pink Splash นะครับน่าจะ Pink Splash นะครับนี่เงินไหลมาด่างชมพู ก็เป็นต้นไม้ในสายแบบน่าจะออก beauty ผู้หญิงชอบหน่อยนะครับสำหรับเจ้าเงินไหลมาด่างชมพูครับ ผมว่ามันก็มีความสวยงามของเขานะครับเจ้าเงินไหลมาด่างชมพูนะครับ จะมีแบบ คล้ายๆเงินไหลมาด่างขาวนะครับ แต่ตัวนี้เหมือนแบบมีจุดขาวๆด้วยนะครับ น่าจะเขาเรียกว่า ผมก็สังเกตไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ เหมือนจะเป็นแบบ เงินไหลมาอะไรนะด่างสามสีที่เป็นขาวชมพูครับนี่ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีถ้าเป็นขาวชมพูนะ เป็นแสนนะครับ หลายๆหมื่นหลายๆพันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันใกล้ๆครับว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันใกล้ๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำการขยายพันธุ์น้องครับ โดยการตัดข้อครับ ตัดชำข้อนะครับ ตัดชำข้อมันก็จะจากไม้ต้นเดียวนะครับ ที่ผมสังเกตดูน่าจะได้ประมาณอีก7ต้น7ต้นไม่รวมต้นแม่นะครับ ต้นแม่นี่ก็จะเหลือไว้3ใบนะครับ3ใบ3ใบ3ใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆแล้วกันนะครับ ว่าวิธีขยายพันธุ์จะขยายพันธุ์กันยังไง แล้วก็ จะให้ผลผลิตดีไหมนะครับสำหรับเจ้าเงินไหลมาด่างชมพูครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับผมครับ ครับเราก็มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับสำหรับเจ้าเงินไหลมาด่างชมพูว่าเราจะตัดชำข้อออกมาแล้วได้ยังไงบ้าง มันก็จะมีประมาณอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ก็จะมีนี่ข้อที่ตัดก็ประมาณอย่างนี้นี่1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อที่จะได้ประมาณ7ข้อนะแล้วผมจะ เหลือยอดไว้นะครับนี่ จะได้7ใบแล้วก็ต้นแม่นี่ก็จะเหลือไว้3ใบเหมือนเดิมเหลือไว้3ใบนอกนั้นก็จะได้ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆวิธีการของเราก็จะมีมีดคัตเตอร์แอลกอฮอล์ปูนแดงนี่ครับ ทำง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรครับนี่แอลกอฮอล์ก็ฉีดก่อนเลยครับ แอลกอฮอล์ฉีดมีดคัตเตอร์ก่อนเลยครับ ฉีดเรียบร้อยก็ทำการชำแหละได้เลยครับ7ข้อนะผมจะตัดข้อแรกก่อนนะครับแล้วค่อยๆดึงน้องออกมาตัดก็ตัดเฉียงๆนะครับพี่ ตัดเฉียงๆนะครับ นี่ครับแสงมันเห็นไหมครับแสงเห็นไหม นี่ครับจะตัดเฉียงๆนะครับ ตัดเฉียงๆทำไมเพื่อให้แบบไม่เกิดน้ำเน่าขังนะครับ เพื่อให้เกิดเชื้อรานะครับ นี่ตัดลงไปครับข้อแรก ปั๊บ นี่ครับ ปั๊บนี่ขาดเรียบร้อย เราก็จะดึงเริ่มดึงน้องออกมานะครับ รากน้องก็จะพันแน่นหน่อยนะ ค่อยๆดึงน้องออกมานะครับ เพราะว่ารากน้องก็เข้าเสาไปแล้วนะครับ เสาแบบนี้มันผมว่ามันแกะยากนะครับ ส่วนมากรากน้องจะขาดหมดนะครับ เสาแบบนี้ครับ
เพื่อนเอาอันนั้นมัดไว้ เพื่อนเอาอันใสๆ
เดี๋ยวตัดทีละข้อดึงทีละข้อเลยแล้วกันนะครับนี่ครับต้นแรก ต้นที่สองนะ นี่ครับ นี่ ต้นแรกออกมาได้แล้วนะครับนี่ ต้นแรกของเรา นี่เดี๋ยวน้องก็จะแตกใบตรงนี้นะครับนี่แตกตาข้อใหม่ตรงนี้นะครับนี่ระหว่างช่องนี้ครับแตกตาข้อขึ้นมาใหม่นะครับเป็นใบใหม่ตรงนี้นะในช่องนี้ประมาณสักเดือน2เดือนหรืออย่างเร็วก็20วัน30วัน แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้นแต่ละต้นอีกนะครับ นี่ ตัดข้อที่สองอีก
แม่เบียร์
ปั๊บ
การ์ตูนจบแล้ว
โอเคค่ะ
ปั๊บนี่ข้อที่สองนี่ต้นที่สองนะครับ
แม่เบียร์การ์ตูนมันจบแล้วอ่ะแม่
ต้นที่สาม
อืม
นี่ครับโอ้ยรากน้องขาดเลย โดนนิดเดียว เสียดายมากครับเสียดายมาก เสียดายมาก มันจะแกะยากนิดนึงนะครับเนี่ย เพราะว่ารากน้องเดินดีมากครับ เราก็อยากได้รากน้องไว้นะครับ อ่ะ ตัดตรงนี้ต่อก่อนเลย ขอตามันชิดเกินไปนะตรงนี้ระวังดีๆครับ นี่ครับ ต้นนี้ รากยาวรากเดินดีมากครับ ข้อนี้ข้อตาข้อนี้อ่านขาดเลยครับ
ทำก่อนไหม
เดี๋ยวเอาเส้นสุดท้ายครับ เดี๋ยว
เพื่อนมัดอันนั้นไว้
ค่อยๆลื้อค่อยๆลื้อ
เพื่อนเอาเก็บกับมีอันใสๆนะที่ห่อนั่นนะ
ค่อยๆลื้อรากก่อนนะครับค่อยๆลื้อราก ตัวนี้ รากน้องเดินลงมาถึงข้างล่างเลยครับเส้นนี้
ระวังมัน
น่าจะออกได้แล้วนะ อย่าขาดนะ นี่ รากน้องเส้นนี้เดินลงไปลึกเลยนะครับ เกือบลงกระถางแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึง เพื่อเพิ่มอัตราในการรอดของน้องครับ นั่นไง นี่ ต้นที่3ต้นที่4ต้นที่4ต้นนี้นะ ต้นที่4อ๊บอ้าว นี่นะต้นที่4ครับ นี่ต้นที่4ครับ น่าจะได้5ต้นนะ1 2 3 3 4 5ได้6 6 7 7ต้นครับ7ต้น7ต้น7ต้นกับต้นยอดนะครับนี่ ไม้ยอดก็จะเจริญเติบโตเร็วกว่าเพื่อนนะครับยอดก็จะ แตกออกมาเร็วกว่าเพื่อนครับไม้ยอดนี่ มีรากอย่างนี้รอดแน่นอนครับนี่ ได้ทั้งหมดนี่นะ แล้วก็ต้นแม่ เราก็เลี้ยงไว้เหมือนเดิมครับ นี่ เลี้ยงไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวก็แตก ข้อตาขึ้นมาใหม่ครับเหลือไว้3ใบนะครับนี่เดี๋ยวก็แตกข้อตาขึ้นมาใหม่ เราก็ใช้ปูนแดงเลยครับนี่ปูนแดงของเรานะครับ ไปอย่างนี้เลย ทาต้นแม่ไว้ก่อนนี่ครับ ปูนแดงทาต้นแม่ไว้ครับนี่ ต้นแม่เรียบร้อยแล้วมาทาลูกครับ นี่ครับ ปูนแดงทาไว้นะครับเพื่อกันเชื้อราครับ นี่นะครับ ทาทุกด้านเลยนะครับที่ตัดนะครับ ตรงข้อตานะครับ นี่ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวก็แห้งนะครับสัก10 นาที15 นาทีครับเดี๋ยวก็แห้งแล้วครับ แห้งแล้วเราเดี๋ยวก็ค่อยเอามาลงกระถางนะครับ เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งสัก2 เดือนประมาณไม่น่าจะเกิน2 เดือนครับผมคิดว่าน่าจะประมาณ20 วันเดี๋ยวน้องก็แตกใบใหม่ขึ้นมาตรงข้อตาแล้วนะครับ จาก6 ต้นก็จะกลายเป็น12 ต้นนะครับทีนี้ จะเพิ่มจำนวนทีละเท่าตัวเท่าตัวขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังถูกจับ ซื้อจับต้องได้อยู่นะครับสำหรับเจ้าเงินไหลมาด่างชมพู ต้นหนึ่งก็น่าจะประมาณ600-700นะครับใบหนึ่งน่าจะขายได้อยู่ประมาณสัก200 300 400แล้วแต่ความสวยนะครับ วางยากหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราตัดชำมาครับ
ทิ้งไว้กี่นาที
เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ประมาณอีกสัก10 นาที15 นาที20 นาทีไม่เกินนี้นะครับดูว่าปูนแดงของเราแห้งยังถ้าปูนแดงของเราแห้งแล้วเราก็มาเตรียมลงกระถางได้เลยนะครับกระถางของเราตัวนี้ก็ทำดินง่ายๆครับดินใบก้ามปู มะพร้าวสับแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วก็ ก้อนดินเผาครับนี่ครับ น้องก็ชอบดินประมาณอย่างเงี้ยโตเร็วครับแป๊บเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ รอให้แห้งสักพักแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกสักพักนะครับว่าเราจะเอามาลงกระถางยังไงครับครับรอติดตามอีกครับ ครับหลังจากที่เรา ทาปูนแดงไว้แล้วให้น้องแห้งแล้วนะครับผมนี่ครับ น้องแห้งแล้วนะครับพอน้องแห้งแล้วเสร็จเราก็เอามาลงกระถางได้เลยนะครับ เราก็เตรียมกระถางของเราไว้แล้วนะครับนี่ครับ เราก็เอาน้องเข้าไปเลยนะครับ ปักลงไปเลยครับ ทำง่ายๆเลยนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับสำหรับเจ้า เงินไหลมานะครับพวกตระกูลเงินไหลมาทำเหมือนกันหมดครับเงินไหลมาด่างชมพูด่างเหลืองด่าง ขาวนะครับ การขยายพันธุ์นี่เหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ นี่กระถางแรกครับ กระถางแรกครับใส่ดินเสร็จแล้วครับ ทำง่ายๆเลยครับ กระถางต่อไปครับ รากน้องยาวหน่อยนะครับต้นนี้กระถางนี้ ม้วนๆรากน้องไว้หน่อยครับ นี่ครับ นี่กระถางที่2ของเราครับ เสร็จเรียบร้อย กระถางต่อไป ทำง่ายๆมีความสุขนะครับกับการเลี้ยงต้นไม้นะผมว่ามีความสุขนะครับ ได้ดูต้นไม้สวยๆขยายพันธุ์แบ่งเพื่อนแบ่งพี่แบ่ง เพื่อนๆไปนะครับ ทำงานอยู่บ้านครับไม่ต้องออกไปสุ่มเสี่ยงกับพวกโรคภัยต่างๆข้างนอกด้วยครับโควิดยิ่งระบาดหนักนะครับ ไม่เห็นมีวี่แววว่าจะดีขึ้นเลยนะครับ ยอดผู้ป่วยก็พุ่งขึ้นตลอดเวลาครับ พุ่งทุกวันครับ นี่ครับต้นที่3ของเราเสร็จเรียบร้อย นี่ครับถางที่4ครับ เสร็จเรียบร้อยครับกระถางที่4ครับ ถางที่5ครับเสร็จเรียบร้อยครับ กระถางที่6ต้นนี้ก็กระถางที่6นี่รากยาวหน่อยนะครับ รากน้องยาวแล้วครับม้วนๆน้องหน่อย รากน้องลงไปไว้หน่อยครับฝังใต้ดินไว้หน่อย6ครับ ต้นสุดท้ายต้นที่7นี่เป็นต้นยอดนะครับ ต้นยอดนี้จะโตเร็วนะครับต้นยอดจะโตเร็วครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ทั้งหมด7กระถางนะครับ นี่ ได้ทั้งหมด7กระถางครับ เรียบร้อยครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาชมในการขยายพันธุ์เจ้า ตระกูลเงินไหลมาครับตัวนี้เป็นเจ้าเงินไหลมาด่างชมพูนะครับผมครับในการขยายพันธุ์โดยการตัดข้อนะครับผมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไปด้วยนะครับผมครับเพจตั้มคอนสวรรค์ในช่องทาง YouTube นะครับผมครับ Facebook ก็ตั้มคอนสวรรค์เลยนะครับผมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มีผู้ติดตามทั้งหมด 49 คนแล้ว <laughs> ก็ขอให้เพิ่มเป็น 50 คนเร็วๆนะครับอีกคนนึงแล้วก็พุ่งทะลุไปเป็น100 คน 200 คนแล้วก็เป็น 1,000 คนในอนาคตเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมครับผมครับ นี่นะครับเจ้าเงินไหลมาด่างชมพูครับ เราก็เอาเข้ามาอบไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ครับก็อบไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ อบน้องไว้อย่างนี้นะครับ อบไว้สักประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมครับ14-15 วันครับ ให้รากน้องเดินดีแล้วค่อยเอาออกมาจาก ที่อบนะครับผมครับ